สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาเรียนรู้วิธีการปั้นเชิงเทียนนะคะ อันนี้เป็นเชิงเทียนค่ะ เชิงเทียนเนี่ยมันจะตั้งได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ อันดับแรกก็โยนดินค่ะ เหมือนเหมือนกับทำเหมือนผางประทีปเล็กนี่เลยค่ะ ต้องชุบน้ำทุกครั้งนะคะ การขึ้นดินก็ขึ้นดินเหมือนกันเลยค่ะ การปั้นเชิงเทียนเนี่ยนะคะ ดินดินจะแข็งกว่าการปั้นผางประทีปเล็กนะคะ เพราะว่าเชิงเทียนมันสูง ถ้าเราเอาดินอ่อนนะคะ มันก็จะไหวเอ็นไปเอ็นมา ดินก็ต้องแข็งอีกนิดนึงค่ะ อันดับแรกนะคะ เมื่อเราขึ้นดินได้แบบนี้แล้วเนาะ เราก็เราก็จะบีบเอามือทั้งสี่นิ้วเลยนะคะ บีบเข้ามา บีบเข้ามาแบบนี้นะคะ มือสามนิ้วอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็จะกดตรงนี้ตรงนิ้วที่สามค่ะ ลงไปแบบนี้นะคะ สองนิ้วนี้นะคะ จะพยุงดินข้างบนนี้ไว้ ในขณะที่หัวแม่มือต้องกดลง สองนิ้วก็จะพยุงไว้ ทำเหมือนจานแบนเลยค่ะ เหมือนจานเลยค่ะ จะค่อยๆกดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้ขนาดที่พอเหมาะ พอเหมาะก็คือว่าจะพอดีเต็มเต็มฝ่ามือของเราเลยค่ะ จากนิ้วมาหาสุดท้ายเนี่ยจะเต็มพอดีเลย ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เราต้องชุบน้ำตลอดนะคะ เพราะมันจะได้ลื่น ถ้าได้เสร็จแล้วนะคะ ดูข้างบนนะคะ ถ้ามันได้ได้เหมือนจานแบนเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะทำเป็นใบค่ะ ใบ ใบมันก็คือตรงนี้นะคะ เหมือนกับผางประทีปเล็กเลยค่ะ แบบนี้นะคะ จะใช้ใช้สองนิ้วนี้พยุงไว้ ใช้นิ้วนี้ลงมาบีบให้เป็นใบนะคะ หัวแม่มือก็จะขยับมาตรงง่ามมือเลยนะคะ ดูนะคะ ง่ายๆค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ก็จะได้แล้วนะคะ แล้วก็ใช้ลูกกลิ้งกรีดทำลายได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาทำเป็น ขาตั้งนะคะ ส่วนใบเสร็จแล้วเนาะ ใบตรงนี้เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นส่วนขาตั้งกับ ลายลายตั้งตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้สามนิ้วของเราเนี่ยค่ะ สองนิ้วเนี่ยจะบีบ สองนิ้วมือตรงนี้นะคะ จะบีบรองไว้แบบนี้ ส่วนนิ้วที่สาม ส่วนนิ้วที่สามก็จะกดตรงนี้ลงเพื่อให้ตรงนี้เป็นช่องว่างนิดนึงค่ะ ให้มันเป็นแบนๆออกแบบนี้นะคะ สองนิ้วก็พยุงไว้ กดลงไปนะคะ นิ้วนี้ก็จะกดเข้ามาค่ะ ห่างๆกันนิดนึงนะคะ สองนิ้วนี้ติดกัน ส่วนนิ้วที่สามนิ้วนางเนี่ยจะห่างนิดนึง เพื่อให้ตรงนี้นูนขึ้นมานะคะ เป็นลายค่ะ ดูนะคะ ดูตรงนี้นะคะ ดูมือตรงนี้นะคะ นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ขยับปรับนิดนึง ให้สวยงาม นะคะ แล้วเราก็จะทำลายตรงนี้ที่นูนๆเนี่ยค่ะ ด้วยการใช้ลูกกลิ้งเนี่ยแหละค่ะ กรีดลงไปตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลายแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะตัดข้างล่างตรงนี้นะคะ ข้างล่างลายเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเชิงเทียนนะคะ ให้ดูอีกรอบนึงนะคะ สี่นิ้วนี่บีบดินขึ้นมาเลยนะคะ พอเหมาะ ตรงใบ ตรงใบเนี่ย จะใช้สามนิ้วเนี่ยนะคะ ดูนะ หนึ่ง สอง สาม นิ้วที่สามเนี่ยค่ะ นิ้วที่สามจะกดลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นสองนิ้วนี้จะพยุง พยุงใบข้างบนไว้นะคะ สองนิ้วนี้จะพยุงใบข้างบนไว้ หัวแม่มือก็กดลงไปค่ะ ทำเหมือนจานแบนเลยนะคะ เหมือนจานเลยค่ะ ดูข้างบนนะคะ นะคะ ได้พอเหมาะของเราก็คือจะเต็มฝ่ามือพอดีนะคะ ฝ่ามือทั้งสองข้างจะเต็มพอดี เมื่อได้พอเหมาะแล้วนะคะ เราก็จะทำใบโดยหัวแม่มือนี่กดลงไปนิดเดียวค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้เนี่ย มาบีบไว้แบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นใบค่ะ ดูเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ ง่ายๆ เนี่ย มันก็จะได้มีเหงือกไว้รองรับเทียนน้ำตาเทียนนะคะ ตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็กรีด กรีดใบข้างบนนี่ให้เป็นลายเลยค่ะ ด้วยกันตรงนี้เราก็จะพยุงไว้อยู่นะคะ กรีดให้เป็นลายค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะพยุงไว้สองนิ้วน่ะ ก็จะกดไว้นะคะ เพราะว่าเราจะทำ ขาของเชิงเทียนนะคะ ตรงนี้ นิ้วกลางก็ขยับออกมานิดนึง แล้วก็กดเข้าไปนะคะ ให้เป็นลายนะคะ ดูนะคะ หนึ่งสองสาม เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขยับมือนิดนึงค่ะ ตรงไหนไม่พอดีก็ขยับ ช่วงการบีบข้างล่างนี่มันจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเราบีบดินข้างบนเนี่ยค่ะ ไม่เท่ากันนะคะ แล้วบีบ บีบตรงนี้ตรงตรงขาเขาเรียกขาเนาะ ขาเชิงเทียนเนี่ยค่ะ ไม่เท่ากันไม่เสมอมันก็จะส่ายไปส่ายมานะคะ มันจะไม่นิ่งแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้น เราก็มากรีดนะคะทำลาย กรีดข้างล่างนี้เลยค่ะ ด้วยลูกกลิ้งของเราเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดข้างล่างตรงนี้ตั้งข้างล่างที่เรากรีดเนี่ยค่ะ นี่ เราก็จะได้เชิงเทียนเหมือนกันทุกอันเลยค่ะ คลิปนี้ก็เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเชิงเทียนนะคะ เชิงเทียนนี่มันจะทำยากนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันมีหลายขั้นตอนและมันละเอียดอ่อนมาก ดินก็มีส่วนที่จะทำให้เชิงเทียนสวยหรือไม่สวยนะคะ ดินอ่อนไปก็จะจะทำยาก มันก็จะไหวเอ็นไปมา เพราะเชิงเทียนมันเป็นขาตั้ง มันจะสูงนิดนึงค่ะ ก็เลยต้องใช้ดินที่ แข็งขึ้นมาอีกนิดนึง เพื่อจะให้มันทรงตัวได้ง่ายนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการทำเชิงเทียนนะคะ เผื่อจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนำไปต่อยอด ใน งานบางงานบางชิ้นได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นความรู้ให้เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ